ดูแลกันอย่างดีอยู่เนี่ย
ดูแลแฟนครับ
ฮะ
ทำอะไรให้กันนะ
เขาไปใส่หรอพอดีแฟนแฟนเป็นเจ๊กก็มีคิ้วเลย
แล้วไปใส่เลย
แม่ใช่ไหมนี่เลยนี่
เข้มเลย
โอเคโอเคบออกเลย
อย่าสบตากันสิ
ลืมตาสิ ลืมตายังสิ
ผมก็อยู่ไหนแห้งเนี่ย
เข้มเข้ม
ป๊าดกัปตันคือรอเดี๋ยววะ แล้ววันนี้วันนี้วันนี้กัปตันไปไหนครับ
นี่กัปตันจะเดี๋ยวไปจอดอนุสาวรีย์สะพานควายด้วยเดี๋ยวส่งผู้โดยสาร
สะพานควายมีเหรอครับ
นี่ครับ
แล้วก็จอดจอดลงป้ายไหนกันไหมครับกัปตัน
จอดลง จอดอยากจริงๆอ่ะอยากจอดลงป้ายพิเศษป้ายหนึ่ง
ป้ายอะไร
ป้ายในใจกัปตันปายอ่ะ
อ้าวชีวิตคุณตื่นหรือยังเนี่ย
กัปตันขับเรือเก่งนะ
ทำไม
ขับเรือเก่งด้วย แล้วก็ขับเรือเก่งด้วยคล่อง
คล่องเหรอบังคับเรือยังไง
อย่างนี้ ว้าวกัปตันเรือครับ ทำไมวันนี้กัปตันสวยจังเลย ฮะ ทำไมวันนี้กัปตันสวยจังเลยครับ โอ้ยสวยจังเลย กัปตันมีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีครับโสด
เหรอ
ขับเรือเก่ง
<laughs> อะไรนะ
โสดขับเรือเก่งครับ
<laughs> บังคับเรือเก่งด้วยใช่ไหม
ก็บังคับเนี่ยผม
คล่องคล่องไหมคล่องไหมคล่องไหม
ผมบอกสังยศ
บังคับเรือคล่องไหม
คล่อง
บังคับเรือเก่งไหม
เรือเขาบังคับเหรอ
ชำนาญในการบังคับเรือ
ใช่ก็จบมาอย่างนี้เลยตรง
อ๋อโอเคโอเคครับโอ้หล่อมากเนาะกัปตัน หล่อจนตรงผมเอ่อตรงผมประดับ หล่อจนผมตกหลุมรักคุณแล้วแหละตอนเนี้ย
ฝากเพลงนี้ให้ลมชอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโตเปิดรับอายเข้าไป ในใจเป็นไปได้ไม่เป็นอายได้บ่สิดูแลบ่ให้ล้นขาดยังเพียงแค่นางสั่งมาอายสิหามันให้พอ ให้พอใจเจ้า ฝากคำหากให้ลอยลมล่องไปพร้อมกับความห่วงใยจากใครคนหนึ่งส่งไปถึงหากเพลงนี้ดังขอให้เจ้าจงฟังตั้งใจเด้อล่ะว่าทุกคำที่เขียนมาจากแต่ความรู้สึกขอสารภาพให้เธอได้รู้ว่าใจดวงนี้มันมีแต่อยู่คู่แน่ เดินนอ ฝากเพลงนี้ให้ลมชอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโตเปิดรับอายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไม่เป็นอายได้บ่สิดูแลบ่ให้ล้นขาดยังเพียงแค่นางสั่งมาอายสิหามันให้พอ
คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอส่ง ผ่านฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว เพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทาง ด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไร สถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคน
จำอะไรได้บ้างไหม เกี่ยวกับฉันคนเก่า
ฉันคนเก่า
เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเราเธอยังร้องยังฟังอยู่ไหม ไม่รู้ว่าความรู้สึกในตอนที่มันดึกๆเธอยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหมไม่รู้ว่าภาพแววตาที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหนมานอกจากชื่อฉันมีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจะมันได้อยู่เสียจากความรั ยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม สวยงามมากเลยเชื่อ
มืออยู่ไหนมืออยู่ไหนมาแล้ว ช่วงสุดท้ายแล้ว บนดวงจันทร์ครับ เป็นครั้งหนึ่งนะทุกคนที่ได้มา ร้องอยู่ด้วยกันนะตรงนี้นะครับ นุกกับไปภูมิใจมากๆเลยนะฮะ ครั้งหนึ่งในชีวิตและดีใจมากๆนะฮะ ร้องได้ร้องด้วยกันนะครับพี่ๆครับ
มาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมากอดกัน เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
ให้เราคู่กันได้ไหม รักนะไอ้ตาหวาน วันนี้ดีใจมากๆเลยนะที่ได้มายืนจับมือและร้องเพลงกับคุณอยู่ กลางน้ำขนาดนี้
โอ้
มันเป็น feel ที่ครอบครัวเนาะ
ไม่มันเป็น feel ที่ผมกลัวมากเลยเนี่ยตอนนี้
กลัวอะไร
ผมกลัวตก
อ๋อเรากลัวตกเราไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะคะ
เจ๊
อย่ากลัวนะ
เอาละเอาเถอะ อืม
รู้สึกว่าทุกคนทุกคนเขาว่ากัปตันหล่อใช่ไหม แต่สำหรับน้องกัปตันทำไมสวยจัง
แล้ว
วันนี้สนุกมากนะครับผม พวกเรามาส่งพี่ๆใช่ไหมพี่ไป
จะไม่มีเสียงนะอย่าร้องมาก
ขอบคุณมากนะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับโอ้โห อันนี้ขนาดน้องๆเสร็จงานแล้วยังไม่กลับเลยยังรอน้องๆกลับอยู่ ขอบคุณมากๆนะครับ บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะครับรักทุกคนนะ
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้